ความโลภนั้นบังเกิดอยู่ในโลกใบนี้มานานแสนนานแล้วครับ แต่มนุษย์นั้น เราลืมไปอย่างหนึ่งว่า ความโลภนี่แหละ ทำให้เราเวียนว่ายตายเกิด ความโลภคือความอยากได้ อยากมี อยากเป็น แต่สุดท้ายแล้ว ความโลภมันไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงของเราเลย ความสุขที่แท้จริงมันอยู่รอบตัวเราต่างหากครับ ความสุขที่แท้จริงเราสร้างขึ้นเองจากจิตใจวางได้ ปลงลง วางตกนั่นเอง แต่คนเรานั้นล้วนแล้วแต่ใช้ความโลภเป็นสะพาน เพื่อสรรหาสิ่งต่างๆมาบำรุงกายเนื้อ หู ตา จมูก ลิ้น กาย และใจ เมื่อเราได้เสพสิ่งเหล่านี้ทางอายตนะทั้งหลายแล้ว มันก็ผ่านไป และสุดท้ายเราจะได้อะไร นั่นก็คือความว่างเปล่า ซึ่งความสุขที่แท้จริงนั้นอาจจะไม่มีอีกต่อไปเลยครับ